มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยสาเหตุ น้องทีนกระเพราอ้วนตึ้มเสียชีวิต จากกรณีที่น้องทีนเจ้าของร้านอ้วนตึ้มกะเพราตะหลิวตัดเพจตี๋อ้วนชวนหิวได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า น้องทีนกระเพราอ้วนตึ้มเสียชีวิตแล้วครับ น้องคนที่ผมและปลากระป๋องกัปตันเรือไปช่วยให้น้องได้มีชีวิตใหม่กับรายการ ช่วยด้วยผมเพิ่งทราบข่าวในนาทีนี้ ที่มีคนแจ้งมาทางเฟซว่าน้องเสียแล้ว เอาตรงๆผมเสียใจแล้วก็เสียดายกับเด็กน้อยคนนี้ ที่เพิ่งจะได้มีความสุข มีร้านกระเพรา มีเงินซื้อของเล่น มีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่าน้องเป็นอะไรเสียชีวิต แต่ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างเสียดายครับ หลับให้สบายไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะทีน ย่าคงมารับแกไปอยู่ด้วยในภพภูมิที่ดี อย่างน้อยพี่ก็ดีใจ ที่ทำให้แกพลิกฟื้น ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆ โดยที่ไม่มีคนรู้ว่ามันจะสั้นแบบนี้ แต่พี่คิดว่าทีนคงมีความสุขบ้างไม่มากก็น้อย พวกเราคงจดจำและคงคิดถึงรสชาติกระเพราอ้วนตึ้มกับชื่อที่พี่ตั้งให้ไปตลอดกาล RIP น้องทีน ด้วยรัก พี่ตี๋อ้วน ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องทีน Facebook ของต่อศักดิ์รุ่งทอง เป็นผู้ดูแลน้องทีนรับเลี้ยงเมื่อ 8 ปีก่อนได้เผยว่าน้องเสียชีวิตเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด ช่วงเวลาประมาณ 20:20 น.ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 โดยก่อนที่น้องจะเสียชีวิตน้องเองได้ล้มลงที่เตียงของโรงพยาบาล และได้มีการปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่สำเร็จ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ